มันไม่ได้ครับที่จะผ่านหมู่บ้าน NPC แล้วไม่โดของนะครับ โดแม่งโดแม่ง พังแม่ง เราก็จะ มาเกณฑ์บ้าน NPC นะครับ รถไฟแซนโว ไปดิสัตว์ ไปแล้วครับ รถไฟแซนโว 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 เฮ้ยกระต่ายเอ้ยเฮ้ยไม่ใช่ว่ะไก่ ไก่ ไก่ เย็ดไก่ ไปม่วง คุณลุงครับ คุณลุงรู้จัก รู้จัก นิวคงไหมครับนิวคงมิสเตอร์ HeartCreative ครับ รู้จักไหมลุง ลุงผมพูดกับลุงอยู่ทำไมลุงไม่ตอบ ลุง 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 เฮ้ยลุงทำไมลุงมองหน้าผมอย่างนั้นนะ ฮะลุง ลุงรู้ไหมเนี่ย รู้ว่าผมเป็นใครฮะลุง ไอ้สัสลุงไม่เดิน ไม่เป็นไรลุงผมยังมี ทางให้ลุงไปนะครับลุงต้องเดินไปตามทางสว่างนะครับ ลุง เอาเหี้ย ลุง นี่ลุง ลุง ลุง ลุงตาย ลุงตายลุงตายกูไม่เกี่ยว ไปละ ดูของต่อ นี่มีอะไรวะ เย็ด เย็ด แดกได้วะ เย็ดแดกไม่ได้ ลุง ลุงตายแล้วลุงตาย ไปหาคนอื่นดิ เฮ้ย คุณเป็นหัวหน้าหมู่บ้านใช่ไหมครับ ใช่ไหมใช่ไหม ขำ ไอ้ โอ้โหดูแม่ง power กูโคตรเยอะเลย ทีมโมดแล้ว ไอ้เหี้ยมึงอึดว่ะกูยอมรับ เดี๋ยวก่อน มันต้องมีตัวช่วยนะครับ มันไม่ได้ครับ มันต้องมีตัวช่วยตัวช่วยตัวช่วย หลังจากที่เราคิดว่าเราพอใจกับสิ่งที่เราทำแล้วนะครับ เราก็ต้อง ฝากความหลังไว้นิดหน่อยนะครับ เย็ดขี้ปรับไฟล์แล้วมัน กระตุกจริงๆมา นี่ครับ วางแม่ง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  วางแม่ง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 วาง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  วางแม่ง หลังจากนั้น มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ระเบิดไปหมด เอาระเบิดหมดดีว่ะโอ้โห เอายังเหลืออีก TNT แซนโวเอาเฮ้ย ทำไมวะอย่าบอกนะว่า T เอาเฮ้ย T T T เอาเฮ้ย แม่งแหลก วางอะไรไม่ได้เลย no โอ้แสดงว่าไอ้นี่มันระเบิดแล้วแต่มันบั๊ก ไม่ ยังไม่หมดแค่นี้ โอ้โหแหลกแสบ โอ้ รถไฟแซนโว นี่ไงเอาเฮ้ยนี่ไงล่ะ มันยังเหลืออีกมันไม่ได้ครับมันต้องให้หมดครับ นี่ครับ บนหลังคาบนหลังคา โอ้ยสัตว์แหลก โอ้แหลก ให้ตายสิ TNT แซนโว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้ตกกระตุก frame rate ตกไอ้ยะ TNT แซนโว มันเหลืออีกครึ่งหมู่บ้าน ไม่มันยังไม่พอ มันยังไม่พอ ทีนี้ครับเราจะ ไม่ใช่เป็นผู้ต้องหานะครับ เราจะไม่เป็นคนระเบิดนะครับเราจะให้แพ้รับบาปมารับแทนนะครับ แพ้รับบาปแพ้รับบาป เฮ้ยแพ้รับบาปมานี้มานี่ เอาไอ้เหี้ยไม่มา มาดิ เฮ้ย เอาเฮ้ย Come on มาดิมาดิ Creeper แซนโวเฮ้ย Creeper Creeper ไอ้สัสมาดิ มาดิเดี๋ยวกูเข็นมึงไป ไอ้ Creeper Creeper แซนโว Creeper Creeper ตุ่ม นี่ครับเราก็ได้ผู้ต้องหามาแล้วครับเป็นวิธีที่ยุติธรรมมากเลยครับขนาดโคนันยังสืบไม่ได้เลยครับ กูจะเวอร์อะไรมาก เราก็พังมาแล้วเอ้ยมันยังเหลืออยู่ เราก็เนียนๆนะครับ สัตว์วางไม่ได้เอ้ย วางแล้วโอ้ โอ้ เย่ แมงมุมแซนโว ไปดิ แมงมุมแซนโว ว้า โอ้เฮ้ยมันรอดมันรอดมันรอด อ้าวตายแล้ว เย้ แมงมุมเมฟ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ซอมบี้คู่ทุบประตูมันทุบอะไรตอนนี้วะ ไอ้สัส ไป วัวแซนโว เอาไอ้เหี้ยลืมวางไฟ วัวแซนโวไป แซนโว เอา โอ้โหวัวลอย เย็ด เนื้อวัว เย็ดเย็ดดีใจดีใจสลาม สลามสลามได้ปะสลาม ไหนไหน เย็ดสลามได้ เฮ้ยแม่งแดกรถไฟไปเลย สลาม กูไม่แสนโวมึงกูไม่แสนโวมึงนี่ไงสลามแสนโว กูไม่แสนโวมึงออกไปออกไป โอ้ มันไม่ง่ายนะครับที่จะไปนรกโดยไม่ใส่ชุดก่อน ไปดิเฮ้ยเร็ว สัตว์ โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยติด มันไม่ง่ายเลยครับที่จะไปนรกโดยไม่ใส่ชุดเกราะ เย็ดขุดยาก กูไม่ได้เอาที่ขุดมาตายห่าละ มันไม่ยากเลยนะครับเอ้ยมันไม่ง่าย ทุย เอ้ย โอ้ มันไม่ง่ายเลยนะ ไอ้สัตว์พี่ซอมบี้ โอ้ แหลกแหลก เอ้ยไอ้เหี้ยแหลก frame rate ตกเลยนะครับ มันไม่ง่ายเลยนะครับจะไปนรกด้วยไม่ใส่ชุด เกราะเนี่ยมันไม่ง่ายเลยมันไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่ายไอ้สัส ตาย โอ้ มาละ ไม่มันตามผมมาแล้วตามผมมาแล้วแก มันตามผมมา no ไม่ ไอ้สัส กับระเบิดไม่กับระโอ้ กูไม่น่าเหยียบกับระเบิดเลย เฟลไอ้เหี้ยแก เป็นกับดักที่กูอุตส่าห์ตั้งใจทำมาอย่างกับ มากับมือเลยนะเว้ย แกะ ไม่แกะ ช่วงสุดท้ายนะผมก็ต้องขอ ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนลานะครับผมจะมีช่วงพิเศษนะ เดี๋ยวสัก เร็ว เดี๋ยวก่อนพูดกัน นะครับช่วงพิเศษของเราก็คือ เราจะมาผลิตลูกไก่นะครับ ออกมาแล้วออกมาแล้ว แม่งออกง่ายขนาดนี้เลยโอ้โหโนโนโน ไอ้ ลงไปทำไมวะ เราก็ได้ลูกไก่ของเราแล้วนะครับ เราได้ทำการย่างสดนะครับ เป็นอะไรที่โหดร้ายมาก เอาไว้ มองอะไรอยากลงไปด้วยใช่ไหมได้ ลงมาตามกูมาตามมาดิ ลงมาดิ มานี่มายืนอยู่นี่ ยืนยืนยืน ลงไป โอ้ นี่ไง ย่างสดนะ เงียบ เฮ้ยมันยังอยู่ เดี๋ยว เงียบ อ๋อไอ้ที่ร้องมาอยู่นี่นี่เอง ไอ้พวกนี้เงียบเลย ฮัลโหล ไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก ไอ้สัส ตาย ไม่กูไม่ได้ตั้งใจ นี่ครับนี่ก็เป็นวิธีทำความสะอาดหลุมของผมอีกวิธีหนึ่งนะ ไปใช้ได้นะครับ นี่ ไม่ได้เขียนหาแล้วเราแกอ่านด้วย